เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตวัยเด็กของอิซาเบลล่ามากนักนะคะ แต่ก็พอจะเดาได้ว่าเธอน่าจะได้รับการศึกษาแบบกุลสตรีชาวฝรั่งเศสทั่วไป แบบน่าจะได้เรียนดนตรี เย็บปักถักร้อย แล้วก็เรียนบทสวดมนต์เป็นภาษาละติน ถ้าจะมีที่แหวกแนวจากสาวๆฝรั่งเศสในโซนอื่นของประเทศไปบ้าง ก็คือเธอน่าจะได้ฟังหรือได้อ่านนิยายประโลมโลก แนว Courtly Love ซึ่งเป็นแฟชั่นที่มาจากอากิแตนด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์เขียนไว้เกี่ยวกับอิซาเบลล่า ก็คือเธอเป็นคนสวยค่ะ และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น ก็คือตอนที่มีคนชมว่าเธอสวยอ่ะ เธอยังเป็นเด็กน้อย baby อยู่เลยนะคะ อายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบดีด้วยซ้ำ คือขนาดที่เด็กแค่นี้อ่ะ เธอก็ได้รับฉายาแล้วว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในยุโรป ไอเมอร์ตัดสินใจยกลูกสาวให้ท่านเคานต์บ้านใกล้เรือนเคียง อย่างอูกเดลูซินยอง ว่าที่เคานต์แห่งลามาช ที่ผ่านมาตระกูลลูซินยองแห่งลามาช